สวัสดีครับผม ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ก็วันนี้ มีพิเศษเด็ดจริงๆนะครับผม ก็เอามาสอนเขาเรียกว่า ยังไงอะใส่สีซ้อน กันนะครับผม ว่าผมอธิบายคงไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่า นะครับผม เดี๋ยวเตรียมรูปแคลนมารูปหนึ่งครับผมผมเลือกเป็นรูปนี้นะเพราะว่าเป็น ส่วนหนึ่งของรูปแคลนผมนะครับ โอเค แล้ว ทำ ปกติกันนะครับผม นี่ก็เป็น เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับผม ก็หลายคนจะรู้หลายคนไม่รู้ก็เดี๋ยวมาดูกัน ทำไปก่อนโปรดทำเรื่อยๆไปนะครับ พอมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ อย่ามาดูกันว่าทำไงต่อสมมตินะครับผมทำรูปแคลน รูปแคลนผมนะครับก็คือรูปแคลนฟอร์ติสนะครับ ก็เห็นไหมมันจะมี รูปอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีแดง สีแดงคือข้างบนแล้วข้างหลังจะเป็นสีทองเดี๋ยวผมทำอย่างนั้นรูปหนึ่งนะครับผม โอเค กดไปครับผม แล้วก็ต้องเลือก background ที่มันเป็นสีแดง นะครับ เดี๋ยวมาต่อนะ นี่นะสีแดง นี่ผมรู้ คือโอเคเรื่องนี้เป็นรูปที่เขาให้ผมมาทำ นะเอาใส่สีทองไปก่อน ถ้าพื้นหลังสีทองนะครับถ้าพื้นหลัง ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะตรงเนี้ยมันจะมีแบ่งแค่ไอ้ข้างล่างนะครับนี่คือข้างบน โอเค ก็สังเกตจากรูปแคลนผมนะครับก็จะมีข้างบน เป็นสีแดงข้างหลังข้างล่างข้างๆเป็นสีทองไปดูกันทำไงแล้วผมเอาสีทองเดี๋ยวขึ้นมาใส่นะครับ สีทองสีทอง สีทอง โอเค เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเมาส์เนี่ยไปติ๊กตรงข้างๆนี้ ติ๊กครั้งหนึ่งนะครับข้างๆนี้โอเค พอติ๊กข้างๆนี้ได้แล้วก็มากดตรงนี้ผมอันที่มันอยู่อันที่3นะ1 2 3อยู่ตรงนี้ ไม่นับอันแรกนะครับผม นับอันแรกแล้วจะเป็นอันที่4นับอันนี้ก็เป็นอันที่1 2 3คืออันนี้ เรามาดู ที่เดี๋ยวเพื่อให้ปิดเอาใหม่เริ่มใหม่ก็คือเราจะเอาข้างบนตรงนี้ใช่ไหมข้างบนเนี่ยบริเวณเนี่ยเป็นสี แดงข้างล่างเป็นสีทอง นะครับ เพราะคลิกข้างบนคลิกตรงข้างบนนี้มีว่าคลิกตรงนี้อันที่1แล้วก็ ลองมาปรับเปลี่ยนเป็นสีแดงกัน ปรับเป็นนี้ก่อน ตรงนี้กันนี่นะครับตรงนี้เดี๋ยวทำสดไปเลยดีกว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องทำไงเดี๋ยวทำสดไปค่อยๆไล่ไปเรื่อยนะครับค่อยๆดูไปเรื่อย ดู นี่สีดำเหมือนเดิม ไม่เป็นไรปรับให้มันเข้มอะไรเหมือนเดิมดีกว่า เดิมเหมือนเดิมนี่เรียวๆเลยนะครับผมมาไล่สีใหม่ ผมไม่ได้จัดอะไรจัดฉากนะไล่สีเองสดๆเลย ต้องไล่ไปเรื่อยครับผม ดู ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยก็ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะ ขอไล่ก่อนนะครับผม ไม่ทุกอันเลย เมื่อกี้อยู่ว่านี้ แล้วปรับแล้วเราน่าจะได้แล้วมั้งครับ นี่ แล้วมันก็จะได้เป็น เรียกว่าข้างหลังเป็นสีทองผมข้างบนเป็นสีแดง ครับเดี๋ยวเรามาเสร็จกัน คือ เดี๋ยวผมจะต้องเรียกว่าเซฟไว้ให้มันเป็นภาพปกของคลิปนะครับ สักครู่สักครู่ เรียบร้อยนะครับผม ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปกันเลย เรามาดูแบบต่อไปครับผมก็คือ ผมขอเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะ โอเค เอาซื้อรูปอื่นก็ได้ครับผมบอกฝึกทำกัน ทีนี้ผมจะทำเป็นแบบ อันนี้ผมว่าเห็นใช้หลายคนอยู่นะคือข้างบนเนี่ยข้างบน เป็นสีน้ำเงินและข้างล่างจะเป็นสีเหลือง นึกออกไหม เดี๋ยวไปดูอ่ะ ทำไปเลยครับผม ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม แล้วผมทำอย่างนี้ถามว่ามันได้อะไรนะครับผมมันได้อะไรก็คือ รูปแทนเนี่ย บางคนเนี่ยนะครับไปทำสมมุติรูปมันจะเป็นสีทองแล้วข้างหลังข้างล่างเป็นสี แดงมั้งครับใช่สีแดง สีแดง แล้วหรือว่าข้างล่าง สีทองแล้วข้างบนสีแดง ก็คือถ้าบางคนทำเนี่ยก็คือจะทำทองทองทั้งหมดเลย ทองทั้งหมดนะครับผมก็คือ บางคนที่เขาประหยัดเวลาครับประหยัดเวลา นะครับ ว่าเขียนเอง หรือบางคนก็ไม่รู้นะครับผมอันนี้ผมจะบอกเลย นะข้างบนสีน้ำเงินนะข้างล่างสีเหลือง สีน้ำเงิน โอเคทำเรียบแบบนี้เลย นี่นะผมใช่อย่างนี้นะใช่ไหม โอเคงั้นเราไปนี่ข้างล่างกัน ล่างสีเหลือง ไอ้ติ๊กไอ้นะผมอันที่สามคลิกเอาเมาส์คลิกไม่ใช่ติ๊กคลิกอันที่สาม นี่คลิกอันที่สามใช่ไหม แบบสีนี้ แบบสีเหลือง สี นะปรับมาก่อนนะปรับก่อน ปรับก่อนปึ๊บ มีตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหม ไม่รู้วะ เอาเลย ใช่ใช่ พอเรามาปรับตรงนี้ใช่ไหมมาปรับตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นี่ แบบเลย เหลือง นี่ มันก็จะได้ดูแบบ มีนี่ขึ้นนะครับ แล้วบางคนเนี่ยไปทำแสงเอานะ บางคนนี่ใช้แสงทำเอานะ บางคนนะผมบางคน แล้วก็ดูแบบ เหมือนแก๊งอ่ะมันไม่สวยอ่ะ นะครับ ปรับอะไรด้วยปรับแบบเดิม ถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองก็ต้องดูให้เข้าใจนะครับ กดเองนะ โอเค จบแล้ว นะครับ จบแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ บอกว่าทุกคนนะครับจะได้เอาไปใช้กันเกิดประโยชน์นะครับผม เกิดประโยชน์ อ่ะ ยังไงก็ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม คลิปนี้ถ้าคลิปนี้นะครับผมมียอดวิวสูงและขึ้นเร็วนะครับผมคลิปต่อไปมีมาไวแน่นอนนะผมและรับรองว่าเป็นความรู้ อย่าง 100% นะครับ นี่นะ แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ